เต้นไหมคะ
จริงๆกะ
ครั้งไหนครั้ง อันนี้ครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกไหม ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกวันนี้ผู้ใหญ่แล้วก็เด็กตรงกลางผู้ใหญ่ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
นะเดี๋ยวแม่ลง
ไปเลยเอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรหรอกพลาสติกไม่เป็นไรหรอกพลาสติกต้องร้องกันนานมีที่บังคับนี่
ทำไมนะไม่ได้
นี่ เย็นดีมากเลยอากาศดี
ถ่ายลูกสาว
โอ้ใกล้มากน้ำพุ
โอ้น้ำเป็นสีลุงเลยนะเห็นป่ะลูก
โอ้น้ำพุเป็นสีรุ้งด้วยนู่นน่ะ
นะเห็นสายลุงไหมลูก
นี่คือกัปตันน้อยผู้บังคับเรือ นี่อยู่ตรงไป
ไปจ้างออกกำลังกาย
กัปตั นอันนาคุมเรือดีๆนะครับกับคุณกัปตันอันนาโอ้โหเร็วมากโอ้โหไม่มีใครเร็วเท่าเราแล้วนี่เสียงกัปตันตด
อันนาแอนด์ธันวาแฟมิลี่แก๊ง
อ้าวถึงแล้วสวนหลวงน้องอันนาจะไปปั่นจักรยานเป็ดไปกันเลยไปเลย มุมนี้สวยมาก อยากปั่นมากแล้วดูเขาปั่นเป็ดนุ่นเต็มเลย
ให้ถึงก่อนได้ปั่นก่อนนะ
โอ้รีบมากไม่ต้องรีบขนาดนั้นโอ้นี่ไง
จอดเต็มเลย
จอดเต็มเลยยังไงก็เป็นของน้องอนาคันนึงแหละ เราจะซ้อน3ได้ไหมลูก เขาให้เราขึ้น3คนไหม ได้ไหม น่าจะได้ น้องนาว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าต้องใส่ชูชีพด้วยนะ
ลำละ50
ค่าเช่าเรือครึ่งชั่วโมง ลำละ50 บาท
ครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงค่ะ
เสริมเสื้อชูชีพก่อนลงเรือทุกคน
ถือไว้ ฝากไว้
นี่ของเด็กมีของเด็ก
อันนี้นะ
โอ้
เรายังไม่เคยใส่
แจ๋ว
ไว้
เคยใส่ไหมลูกเอาครั้งแรกนะลองดู
แขนสันนี้ โอเค เพิ่งไปไหน
รอคิวขึ้นเรือนะจ๊ะรอก่อนตามคิว ความรู้สึกเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
เป็นยังไงคะ
ตื่นเต้นไหม
พูดเลยสิว่าเป็นยังไง
ตื่ นเต้นไหมคะ
จริงๆกะ
ครั้ งไหนครั้ง อันนี้ครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกไหม ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก พ่อกับแม่ก็ครั้งแรก
อากาศกำลังดี เดี๋ยวมันก็5-6 โมงแล้วมันก็จะมืดเลย
ไป
มีเรือด้วย พายเรือ
หรือเจ้าเรือตัวนี้
ไม่เอา
<laughs> ไม่เอา เอามันมีที่นั่งเด็กด้วยน้องนาเห็นปะ
กลาง
มันมีผู้ใหญ่แล้วก็เด็กตรงกลางผู้ใหญ่สองข้าง โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
นะเดี๋ยวแม่ลงก่อนลูก
เดี๋ยวรอแม่ลงไปก่อนแม่จะได้จับ อ้าวก้าวตามไปเลยเอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรหรอกพลาสติกไม่เป็นไรหรอกพลาสติก ไปขึ้นเรือกันเลยเที่ยวกัน โอ้ไปแล้ว
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไปแล้ว นี่ต้องร้องกันนานมีที่บังคับนี่
ทำไมนะไม่ได้
นี่น้องกันนาบอกว่าบังคับได้มีที่บังคับแม่บอกให้ปั่นซ้ายปั่นขวาอยู่นั่นมันไม่ใช่ โอ้แล้วเราไปแล้วน้องอันนาไปแล้ว
น้องนาบังคับได้แล้วทำไมไม่บอกว่า
น้องนาเป็นคนบังคับโอ้ยเข้าแก๊ปพอดีเลยปั่นสองคนน้องอันนาบังคับคนหนึ่งโอ้ย เป็ดน้อยกาบกาบกาบ โอ้ปั่นไปหาน้ำพุเลยเราเข้าน้ำพุไปเลยไหม น้องอันนาเราปั่นเข้าน้ำพุไปเลยไหมลูก
เข้าไปใกล้สิพ่อ
โอ้น้ำพุยักษ์อะเข้าไปเลยไหม
ตีโค้งเลย
ตีโค้งโอ้ตัวต้องปั่นออกแรงก่อนมันถึงจะตีโค้งได้โอ้นั่นไงโอเคน้องกันนาหมุนสุดเลยนะ <laughs> นี่ต้องดูหมุนให้สุด
ตรงไปตรง
น้องนาเลี้ยวเลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นไปโอเคโอเค
แล้วบังคับทำไมตั้งแต่แรก
ไป ไปเราตรงเข้าไปใกล้ๆตรงนั้นเลยเราตรงเข้าไปใกล้ๆน้ำพุเลยยักษ์เลย
ใกล้ได้ตรงไปตรงนู้นก่อนนะแล้วค่อยไป
เนี่ยที่เขาปั่นกันเยอะๆหน่อย
ตรงโน้นนะลงนะตรงโน้น
เอาไปไกลๆเลยนะเรา
เป็นยังไงคะชอบไหมคะ
เอ้ยเย็นดีมากเลยอากาศดี
ถ่ายลูกสาวค่อยเนี่ย
นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ
เอ้าทำไมไม่เลี้ยวแล้วคะคุณเธอ
ก็เดินเลี้ยว เราก็ตรงเข้าไปเลยเราตรงเข้าไปเลย นั่นแหละ
น้ำทะเลอ่ะ
น้ำทะเลไหม
ไปตรงเข้าไปเลยเรา
เดี๋ยวแม่ปิดกระเป๋าก่อนเดี๋ยวกระเป๋าตังค์แม่ร่วงผมลงนี้ทำไง
อันนาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา โอ้เร็วมากเลยนาทีเนี้ย
ไม่ก็ตรงไปก่อนพ่อนะตรงไปก่อนลูกตรงไปก่อน ตรงไปก่อนแล้วค่อยโค้งมาไง
โอ้
ปลาลูกปลา
โอ้มีปลาตัวเบ้อเร่อเลย มีปลากระโดดตัวเบ้อเร่อเลย โอ้
ตรงนู้นตรงไปตรงนู้น
ตรงไปตรงไปตรงไป
ไปตรงไป นั่งสบายสบายเลย
เอ้ยชิลมากเลยแล้ว
นะต้องไปสิ
อย่าไปเข้าน้ำพุนะ
มันน่ากลัวตรงนี้ลูก
เอ้ยใกล้แล้วใกล้น้ำพุมากแล้ว อู้อย่าเข้าไปนะ
นะครับ
ตรงไปก่อน
อ้อมอ้อม
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานิดนึง
เดี๋ยวขวาทางไหน
มาไกลเกินไปแล้วเลี้ยวขวานิดนึง ซ้ายซ้าย
เราจะไปทางโน้นตรงมาตรง
เออ ตรงตรงตรงทีนี้ตรง ตรงไปก่อนตรงไปอีกเลยตรงไปก่อนเอ้ยออกจากน้ำพุก่อนเลี้ยวน้ำพุจากนี่ใส่เราเปียก
นะไปตรงๆกับลูกตรงๆโอเค จะได้ไม่ต้องเลี้ยวเรือมา ใช่
เหมือนกันนั่นนี่เหมือนกันนั่นนี่
นะ นะ
ฝั่งนั้นมันก็มีอีกท่าเรือฝั่งหนึ่งมันมีสองฝั่ง
หนึ่งสองห้า
มีสองท่า
จอดไหม จอดดูก่อนไหม
เราจอดก่อนไหมนั่นนะ
จอดได้กินน้ำก่อนนะคะ
เนี่ยทำไมต้องใส่
ต้องใส่สิลูกป้องกันไงลูกไอ้ป้าเห็นไหมน่ะพ่อ
เวลาเรือมันรั่วเราจะได้ไม่ต้องจมน้ำไงชูชีพเขาเรียกชูชีพนะ
นั่นแหละพ่อปลา ลูก
โอ้ยปลากระโดดเต็มเลย
ตัวเลยเอา
อ๋อ น้ำพุโอ้โหใกล้มากน้ำพุ
โอ้ยน้ำเป็นสีรุ้งด้วยนะเห็นป่ะลูก
โอ้น้ำพุเป็นสีรุ้งด้วยนู่นน่ะ
นะเห็นสายรุ้งไหมลูกมันเกิดสายรุ้ง
โอ้ยเห็น โอ
มันเกิดจากอะไรคะ
้
เกิดจากละอองน้ำอ่ะเห็นไหม
ผู้บังคับหิวน้ำซะแล้วไม่ได้ปั่นนะเนี่ยคนบังคับนะเนี่ย คนบังคับเรือนะเนี่ย
นั่นน่ะ
เมื่อเราเอาเท้าจุ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวปลากัดเท้าทำยังไงเดี๋ยวเท้าจุ่มลงไปไม่ได้นะอย่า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 นะ
ปลาตัวเบลอเลย
เดี๋ยวรองเท้ามันตกกับพ่อ
ใช่ปลาตัวเบลอเลยเมื่อกี้
เอ้ ยโอ้โหดูน้ำพุตรงนี้อลังการมากเลยนะ เป็นใกล้เลยโอ้โหใกล้ไป
นะสายลุงตรงนี้มาอีกแล้วลูก
ออกนิดนึง
นะเจอใช่ไหมนะเห็นใช่ไหม เนี่ยตรงนั้น
นี่ตอนนี้เราไม่ต้องปั่นเลย
สบายมาก ไม่ตัก
เฮ้ยนาใกล้ไปนาเลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยว
เดี๋ยว
ถอยหลังก่อนนะถอยหลังก่อนนะ
ถอย ให้เราไปถอย
ถอยหลังก่อนนะถอยหลังก่อนนะ น้องนาเลี้ยวแล้ว น้องนาเป็นอะไรนะกัปตันผู้บังคับเรือ
ตันเรือเรา
<laughs> นี่คือกัปตันน้อยผู้บังคับเรือ
เย
นี่อ้ยู่ตรงกลางเย่
ชูนิ้วชูนิ้ว โอ้กับตันน้อย
ต้องเชื่อฟังกัปตันนะปั่นง่ายๆเองนะ
ตรงตรง
อ้าวเราก็ไม่เคยปั่นเราก็อยากรู้ไงปั่นยากหรือเปล่าพ่อตอนแรกพ่อนึกว่ามันจะปั่นยากหนืดๆนะมันเป็นน้ำไง อันนี้ปั่นง่ายๆเองนะ
แต่นี่มันใหม่อยู่มั้งนะมาค่ะบอกลูก
ฟืดฟืดโอ้ยไปไปเร็วๆเลยเอาวิ่งวิ่งวิ่งไปเร็วๆเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเร็วมาก
ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ โอ้โอ้โอ้
ไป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 
เป็นการออกกำลังกาย
กัปตั นอันนาคุมเรือดีๆนะครับกับคุณกัปตันอันนาโอ้โหเร็วมากโอ้โหไม่มีใครเร็วเท่าเราแล้วนี่เร็วเราเร็วสุดแล้วนะไปเลยไปเลยไปไป
เรือจะซิ่ง พอแล้วพ่อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เพราะโอ้ย เยอะฝั่งนี้ซ้าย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 
มันจะชนภูเขาแล้ว
ซ้าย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 โอ้ไม่มีใครแรงเท่าเราเลยตอนนี้
พอแล้วพ่อเดี๋ยวจม
เร็วเร็วมากเร็วมากเร็วมาก
ใช่จอด
เฮ้ยผ่อนก่อน
เบรกเบรกเบรกเร็วมากเลย
เดี๋ ยวเป็ดแถวนี้จะตกใจเรานะเราทำไมมันเร็วกว่าคันอื่นอะไรอย่างนี้นะ
เบรกเบรก เป็นการออกกำลังกายค่ะ
นี่
นะ
เป็ดสองตัว กัปตันคนเดียวบังคับเรือเป็ดสองหัว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนั้นเป็ดหัวเดียวของเรามีสองหัวเห็นไหมนั่นน่ะ
ปั่นสองขา
นี่ เป็ดเขามีหัวเดียวแต่กัปตันของกัปตันอันนามีสองหัว
เพราะครอบครัวไงครอบครัวเขาจะให้มีอันนี้เปล่าอันนั้นมันลำเล็กเปล่าหน้าฝั่งแล้วเปล่า
เสียง เฮ้ยเสียงใครตด
เด็กนาเด็กนา
โอ้ยเสียงกัปตันตด ไม่ใช่กัปตันอนาแล้วจะได้เป็นกัปตันตด อ้าวเลี้ยวขวาสิลูก
คุณนาย
ไม่ต้องบอกนาบอก
โอ้ไม่ต้องบอกเดี๋ยวกัปตันเป็นผู้คุมเอง
พ่อนั่นแหละเนาะแม่บอกแล้ว
โอ้ขอโทษครับกัปตันอนาขอโทษครับ ทีหลังจะไม่สั่งการแล้วครับ
นี่มันลอยเองนะแม่
กัปตันขออนุญาตพักขาหน่อยนะครับ
ไม่
ไม่อนุญาต ลงไปโอ้โหไม่แดดแล้วไม่แดดแล้วชิลมากตอนนี้
อากาศ
ชิลกว่าเดิมอีกชิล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 อ้าววันนั้นมันไล่ไก่พามพาม
พาพาพา
เรือเข้าใกล้ฝั่งหรือยังครับกัปตัน30 นาทีนะ เดี๋ยวน้ำมันเราจะหมดนะกัปตัน
ไม่หมดหรอก
เติมน้ำมัน
เขาเติมน้ำมันให้เราแค่30 นาทีนะเดี๋ยวหมดก่อนนะ
โอเค หยุดขาได้
หยุดขาได้กลัวน้ำมันหมด น้ำมันคนจะหมดก่อนนะกัปตันโอ้โอ้กัปตันเชียวมากกัปตันกัปตัน โอ้โหเราจะหันหน้ามุ่งหน้าทางทิศใต้เข้าสู่ ท่าเทียบเรือเป็ด
เตรียมตัว
น้ำมันเราใกล้หมดแล้วเอาเรือไปจอดเอาเรือไปคืนได้แล้ว
พูดมัน
โคตรมัน วันหลังค่อยมาเที่ยวใหม่นะกัปตัน
คนมันจนลืมเวลาแล้ว
ไปอย่างเร็วเลย
ไม่ขับรถเลยอ่ะ
ใช่มันขับรถ
อย่างเร็วเลยตรงเข้าไปตรงเข้าไปคันนั้นก็เร็วเหมือนกันเราแซงเขาตรงเข้าไปใครถึงก่อนเอาเร็ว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 ไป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  โอ้ยไปไป โอ้โหโอ้โหไปเขาแซงแล้วคันด้านข้างก็ตามมาคันข้างก็ตามมาแล้ว โอ้โหโอ้โหใกล้ถึงท่าเรือแล้วโอเคใกล้ถึงแล้ว
แถวตรงไหนนะพ่อ
ขอดูความรู้สึกหน่อย สนุกไหมคะน้องอนาสนุกไหมลูก มาอีกไหม รอบหน้าเรามาเที่ยวกันอีกนะ
โอเค
โอเค bye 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 bye
อันนาแอนด์ธันวาแฟมิลี่แก๊ง